I call for policy attention on elder abuse, which is rarely investigated in Thailand, especially for older persons who live with their children. In addition, investment on children's education provide long-term benefit for parents in terms of reducing probability of being abused at old age.
ครับก็เป็นข้อเสนอนะครับเพื่อพัฒนาระบบบริการสังคมของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งคือเรื่องของผู้จัดการรายกรณีหรือ case manager ในชุมชนนะครับควรจะส่งเสริมให้มีบทบาทนะครับมีคนอยากมาเป็น case manager กันให้มากขึ้นในชุมชนนะครับ case manager ก็จะรู้ปัญหารู้ความต้องการของผู้สูงอายุในชุมชนดีที่สุดนะครับอันที่2คือเรื่องระบบบริการไม่ว่าจะเป็นระบบบริการสาธารณสุขระบบบริการสังคมนะครับควรจะมีบริการที่เป็นเชิงรุกให้มากกว่าเดิมนะครับอันที่3นะครับควรจะส่งเสริมบทบาทของภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจ สตาร์ทอัพนะครับให้มันมีบทบาททำงานร่วมกับ คนในชุมชนแล้วก็ภาคบริการของรัฐให้มากขึ้น
ผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียวนะคะ ถือเป็นประชากรกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงต่อการเข้าไม่ถึงบริการทางสังคม และการไม่มีผู้ดูแล ดังนั้นการส่งเสริมให้มีระบบการดูแลโดยชุมชนนะคะ อาจจะเป็นแนวทางที่เหมาะสม ในการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสูงวัยในถิ่นที่อยู่อย่างมีพลัง และมีสุขภาวะที่ดีค่ะ
การสูงวัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะการเตรียมตัวเข้าสู่วัยสูงอายุนั้นต้องใช้เวลานานค่ะ ทั้งด้านสุขภาพ ความมั่นคงทางการเงิน และที่อยู่อาศัย ซึ่งอาจรวมถึงผู้ดูแลและการมีส่วนร่วมทางสังคม นโยบายรัฐที่ช่วยในการเตรียมตัวเหล่านี้ จะช่วยให้ประชากรไทยได้สูงวัยอย่างมีพลัง และได้ใช้ชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีจนถึงวาระท้ายของชีวิต
สังคมสูงวัยไทยในปีนี้ 2565 เรากลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ โควิด-19 ได้ชี้ให้เห็นว่าผู้สูงอายุต้องเผชิญความท้าทายและความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการต่างๆ มากยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ข้อเสนอ 4 อย่างคือ ipsr I หมายถึง inclusion เราควรที่จะนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้เพื่อที่จะทำให้ผู้สูงอายุถูกนับรวมเข้ามาเป็นสมาชิกหนึ่งของสังคมอย่างเต็มรูปแบบ อาจส่งเสริมด้วยการทำให้อินเทอร์เน็ตฟรีนะครับ P หมายถึง pre-aging population เราควรที่จะคิดถึงสังคมสูงวัยในภาพกว้าง โดยคิดถึงคนที่กำลังจะกลายเป็นผู้สูงอายุในอนาคต ด้วยการเตรียมตัวให้เขามีความพร้อมทั้งในด้านสุขภาพ การเงิน และการมีส่วนร่วมทางสังคม เพื่อที่จะทำให้เขากลายเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต S หมายถึง Security เราควรที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีความมั่นคง โดยเฉพาะความมั่นคงทางด้านรายได้ สิ่งที่จะทำได้คือการทำให้ภาครัฐและภาคสังคม รวมถึงภาคเอกชน ร่วมกันสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถทำงานต่อไป ตามที่เขาปรารถนาให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และตัวสุดท้าย R Redesign เราควรที่จะมีการทบทวนและออกแบบนโยบายและสวัสดิการใหม่อีกครั้ง ที่ตอบโจทย์และมุ่งเป้าต่อกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย รวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยคนเดียว ทั้งหมดนี้เพื่อทำให้สังคมไทยกลายเป็นสังคมที่เป็นธรรม เป็นมิตร และเท่าเทียมต่อคนทุกวัย